สินค้าใหม่ทั้งหมด สิบสี่ รายการจะเปิดตัวเป็นครั้งแรกในงาน China International Import Expo หรือ CIIE ครั้งที่ ห้า เพื่อให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสกับสินค้าอันเป็นเอกลักษณ์ของเซี่ยงไฮ้ที่อยู่ในตลาดโลก ในงานมีการจัดแสดงแบรนด์แห่งศตวรรษที่ได้รับการยกย่องตลอดกาล สิบเก้า แบรนด์ สินค้านวัตกรรม สามสิบแปด แบรนด์ ซึ่งจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่อีก สี่ รายการเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงแบรนด์ท้องถิ่นชั้นนำ สิบสี่ แบรนด์ โดยจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ หก รายการ รวมถึงการจัดแสดงอาหารเซี่ยงไฮ้ ยี่สิบสาม แบรนด์ ที่จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่อีก สี่ รายการ
次
รองผู้อำนวยการคณะกรรมาธิการพาณิชย์เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้บอกว่า
进博会上海馆主要是通过品牌文化的展示
การจัดแสดงในครั้งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการนำเสนอสัญญะทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของเซี่ยงไฮ้ผ่านแบรนด์ต่างๆ
以及品牌新品的发布，呈现了整个城市的文化精神内涵，
ที่มีการเปิดตัวในงานซีไอไออี
来参与进博会的人文合作交流。
โดยแบรนด์เซี่ยงไฮ้มีตั้งแต่อาหาร เสื้อผ้า และของใช้ในชีวิตประจำวัน ที่จะได้ใช้เวทีนี้นำเสนอแบรนด์เซี่ยงไฮ้สู่สากล เป็นการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจให้กับเซี่ยงไฮ้
从食品、我们服装，还有一些日常生活用品，通过上海馆
ซีไอไออีครั้งที่ ห้าจัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่วันที่
组织上海的本土品牌
ห้า ถึงสิบพฤศจิกายนนี้
举行进博首。
โดยเป็นงานแสดงสินค้าระดับชาติที่ยิ่งใหญ่ จัดขึ้นที่มหานครทางตะวันออกของจีนเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด